Cyan Blue
Cyan Blue เป็นเฉดของสีเขียวกับสีฟ้าผสมกัน เป็นสีของทะเลแล้วก็สีของ sky
มาชนกันพอดี
ใช่มันคือแบบแสงสะท้อนที่มันลงบนทะเล
โคตรเท่เลยเนาะ
เป็นสีฟ้าที่ happy มากๆนี่
ใครตั้งให้
ผู้จัดการ
ชอบป่ะไม่ได้มาจากพ่อจากแม่นะเข้าใจให้ดี
ไม่ได้ถามเขาด้วยนะว่าเอ้ยตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีไม่ใช่ก็คือเรามีชื่อของลูกสาวแล้วเพราะตอนแรกนึกว่า
เออ
Cyan เป็นผู้หญิง ผมอยากได้ลูกสาวจริง ๆ แล้วนะ ในใจรู้สึกเลยว่าลูกชายแน่ๆ เพราะว่าปุยฮอร์โมนเปลี่ยนเยอะมาก แล้วก็อารมณ์เขาปวนแปลงแล้วก็แปรปรวน
แปรปรวน
ไม่ลูกชายแน่ๆ นั่นแน่นอนอะไรเงี้ย
แล้วก็ใช่จริงๆขอให้มีเร็วๆขอให้มีเร็วๆขอให้รวยเร็วๆ
ใช่ ฝากด้วยนะครับ ฝากงานด้วยนะครับ ผมจะซื้อแพมเพิร์สไปให้ลูก ขอให้มีเร็วๆ ผมจัดให้เร็วๆได้เลย
ก็อยากมีอยู่ อยากรู้จักคุณพ่อมือใหม่กวินให้มากกว่าเดิมดูคลิปนี้จ้า เอ้ยตรงนั้นตรงนู้น
เอาตรงนี้
ตรงนี้ดีกว่า
โอเค
ใช่ มันจะได้แบบ ทีเดียวไปเลย
เดี๋ยวพี่ขอพักแป๊บนึง แป๊บ